พัฒนามาจากสัตว์เซลล์เดียวอะค่ะ มาจากเต่า
คิดว่ามาจากสัตว์เซลล์เดียว
อุกกาบาตหรือไม่ก็ภูเขาไฟค่ะ ภูเขาไฟระเบิด
คิดว่าน่าเป็นเพราะอุกกาบาตมากกว่า
น้องๆ ค่ะ เอมี่เข้าครัววันนี้ค่ะ ขอเสนอเมนูไข่ใหญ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 ่เฮ้ย ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้คะน้องๆ ก็มันเป็นไข่ไดโนเสาร์นี่นา ว่าแต่ถ้าไข่มันใหญ่ขนาดนี้ แล้วตัวมันจะใหญ่ขนาดไหนคะน้องๆ ไปดูกันไหมโอ๊ย ว่าแต่เสียงอะไรอะเสียงอะไรอะเฮ้ยน้องๆไดโนเสาร์ไข่มันหรือเปล่าก็ไม่รู้ น้องๆคะพี่มี่ว่าไม่ไหวแล้วหนีแล้วค่ะหนีแล้ว พี่พองค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะพี่พอง
เป็นอะไรคะเนี่ย
มีวิ่งหนีไดโนเสาร์ตรงนู้นมาค่ะพี่พองน่ากลัวมากเลย
เป็นตัวจริงหรือเปล่าหรือตัวจำลอง
ไม่รู้ว่าที่มันอยู่ใกล้ๆกับไข่ไดโนเสาร์ที่มันใหญ่ๆนะคะ
อ๋อตัวนี้เป็นแบบจำลองค่ะให้นักท่องเที่ยวชมค่ะ
โห ตกใจหมดเลยว่าแต่พี่ผ่องยืนดูอะไรข้างหลังอยู่คะเนี่ย
ยืนดูไดโนเสาร์ที่เก็บขังไว้ในตู้นี้ค่ะ
อ๋อขังไว้แล้ว
ขังไว้แล้ว
เราจะเรียนรู้อะไรได้จากตู้นี้คะพี่ผ่อง
เราจะเรียนรู้นะคะยุคต่างๆของไดโนเสาร์มีอยู่ทั้งหมด3ยุคด้วยกันนะคะยุคที่1นะคะยุคไทรแอสซิกยุคกำเนิดไดโนเสาร์ยุคที่ 2ยุคจูราสสิกยุคครองโลกของไดโนเสาร์ยุคที่3นะคะยุคครีเทเชียสเป็นยุคทองของไดโนเสาร์ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อยุคกำเนิดไดโนเสาร์ แล้วในยุคนี้ยุคแรกนะคะมันมีไดโนเสาร์หรือเปล่าคะพี่ผ่อง
ตอนนี้คือยุคแรก มีค่ะมีไดโนเสาร์ค่ะสัตว์ที่อาศัยอยู่รวมกับไดโนเสาร์ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำสัตว์เลื้อยคลานนะคะแล้วก็กลุ่มของพวกสัตว์เลื้อยคลานที่บินได้
ค่ะ อื ม ตัวนู่นตัวนู่นคอยาวๆ
ตัวคอยาวๆหางยาวๆใช่ไหมคะตัวนี้เป็นไดโนเสาร์กินพืชที่อายุเก่าแก่ที่สุดในโลกค้นพบในประเทศไทยมีชื่อว่าอีสานโนซอรัสอัธวิพัชชีอายุ209ล้านปีค่ะ
โอ้โหชื่อมันยาวมากเลยค่ะน้องๆว่าแต่ในยุคนี้มันมีไดโนเสาร์แล้วไม่อยากจะรู้ว่าข้างในเนี่ยค่ะมันมีอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับพืชหรือสภาพแวดล้อมอะไรที่มันโดดเด่นบ้างไหมคะ
มีค่ะมีไม่ว่าจะเป็นต้นเฟิร์นต้นสนต้นโปรงก็เป็นอาหารของไดโนเสาร์ ค่ะส่วนใหญ่เราจะพบไดโนเสาร์ที่กินพืชก่อนค่ะเข้าสู่ยุคที่2ของไดโนเสาร์นะคะน้องเอมี่เป็นยุคจูราสสิกนะคะยุคครองโลกของไดโนเสาร์
อ๋อ โหยยุคนี้มี่จำได้ค่ะมันเคยมีหนังด้วยเรื่องจูราสสิกพาร์ค
ค่ะถูกต้องแล้ว
มันก็คือยุคนี้นั่นเอง
ใช่ค่ะยุคนี้นั่นเอง
ค่ะ
ยุคนี้นะคะสังเกตว่าน้องเอมี่จะเห็นว่ามีไดโนเสาร์ตัวขนาดใหญ่อย่างเช่นตัวหมายเลข5นะคะแบคิโอซอรัสตัวนี้นะคะเป็นไดโนเสาร์ขนาดใหญ่กินพืชน้ำหนักประมาณ76ตันใช่ใช่ค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นไดโนเสาร์กินพืชลักษณะเด่นของไดโนเสาร์กินพืชทุกชนิดนะคะจะกลืนก้อนกรวดที่มีผิวเรียบที่เรียกว่าแกปโตลิตเข้าไปเพื่อบดย่อยพืชในกระเพาะในอาหารของเขาที่เขากินเข้าไป
ค่ะ คอยาวๆ กินพืช ค่ะ
จะไปบดย่อยได้
น้องๆคะ ไดโนเสาร์กินก้อนกรวด เพื่อที่จะไปบดอาหารข้างในท้อง
บดย่อย มาดูไดโนเสาร์ที่กินเนื้อบ้างมันล่าเหยื่อยังไง
ค่ะ
อย่างเช่นตัวหมายเลข3ค่ะน้องเอมี่ไดโลโฟซอรัสค่ะตัวเนี้ย3ตัวเนี้ยจะใช้วิธีการล่าเหยื่ออยู่กันเป็นฝูงรวมกันพอเวลาออกล่าเหยื่อก็จะคล้ายๆกับสุนัขป่าออกไปล่ากันเป็นฝูงแล้วก็ใช้วิธีการต่อสู้คล้ายๆกับสุนัขป่านั่นเอง
เห็นมันตัวเล็กๆแบบนี้โอ้โหแต่เมื่อเวลามันออกไปล่าเป็นฝูง
นะคะ
เสร็จทุกตัวค่ะน้องๆค่ะ
ค่ะน้องเอมี่เข้าสู่ยุคทองของไดโนเสาร์นะคะยุคที่3เป็นยุคสุดท้าย
ยุคทองแล้วยุคไดโนเสาร์ครองโลกมันต่างกันยังไงคะ
สำหรับยุคทองของไดโนเสาร์เป็นยุคที่ไดโนเสาร์พัฒนาการเฟื่องฟูมากที่สุดสูงมากที่สุดกว่ายุคของโลกอีกนะคะซึ่งยุคนี้สังเกตว่าเราจะเห็นว่าเริ่มมีไดโนเสาร์หน้าตาแปลกประหลาดหลากหลายชนิดเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ตัวใหญ่มากในช่วงยุคนี้มีสัตว์เลื้อยคลานต่างๆที่อยู่ในท้องทะเลก็เพิ่มมากขึ้นเหมือนกันน้องเอมี่ว่าไดโนเสาร์ที่พบในประเทศไทยมีตัวไหนบ้างนะคะตัวหมายเลข3ค่ะน้องเอมี่
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ โอเค ค่ะ
เห็นไหมคะตัวหมายเลข3ตัวนี้มีชื่อว่าสยามโมทารานัสอีสานเอซิสตัวที่อยู่ห้องโถงค่ะตัวเมื่อตะกี้เป็นบรรพบุรุษของทีเร็กแล้วทีเร็กอยู่ตรงไหนคะน้องเอมี่รู้ไหมคะ
อ๋อ อัน หนึ่งปะคะ
หมายเลข1เป็นทีเร็กค่ะทีเร็กนะคะเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่ดุร้ายที่สุดนะคะจริงๆแล้วทีเร็กจะไม่ได้อยู่ในยุคจูราสสิกด้วยก็คือที่สำคัญทีเร็กนะคะเขาเกิดในช่วงปลายยุคทองด้วยสูญพันธุ์ในช่วงปลายยุคทองแล้วก็เกิดช่วงยุคนั้น
เอ้ย ค่ะ ค่ะ อย่างงนะคะว่าไดโนเสาร์ครองโลกเนี่ยก็คือมันคล้ายๆว่ามันเป็นยุคที่มันเฟื่องฟูที่สุดแต่ว่ายุคทองของไดโนเสาร์เนี่ยมันคือไดโนเสาร์เกิดมาหลากหลายที่สุดแล้วก็เยอะที่สุดด้วย
ใช่ใช่ ต้องต้อง
พี่ผ่องคะไดโนเสาร์เนี่ยสูญพันธุ์เพราะว่าอะไรคะ
การสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์มีหลากหลายทฤษฎีที่นักวิทยาศาสตร์ให้คำตอบที่ไม่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มีอยู่3ข้อหลักด้วยกันนะคะข้อที่1อุกกาบาตขนาดใหญ่พุ่งชนโลกนะคะข้อที่2นะคะภูเขาไฟระเบิดภูเขาไฟที่อยู่บนโลกของเรานี่ระเบิดต่อเนื่องเลยและทำให้ไดโนเสาร์สูญพันธุ์และข้อสุดท้ายข้อที่3สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมรุกรานนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ เป็นข้อสันนิษฐานที่น่าสนใจทีเดียวเลยค่ะนักวิทยาศาสตร์นะคะก็ได้สันนิษฐานมีหลายทฤษฎีด้วยกันว่าไดโนเสาร์เนี่ยสูญพันธุ์เพราะอะไรว่าแต่ตัวน้องๆเองล่ะคะคิดว่าไดโนเสาร์สูญพันธุ์เพราะอะไรคะ